ไม่อย่าว่านะ ฉันมีแฟนตั้งแต่อนุบาลนะ
เฮ้ย ตัวแม่ ตัวแม่ แฟนตอนเด็กๆอะมันเป็นยังไง
เขินไม่เคยพูดเลย
อะไรเนี่ย
มันมีเพื่อนห้องเดียวกันอะชื่อพลสิทธิ์
พลสิทธิ์
เพื่อนห้องเดียวกัน
เออ
ก็นั่งรถไฟฟ้าไปพร้อมกันเจอกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วว่าคือพ่อเขาก็เจอแม่เราอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบมาเล่นกับเราแล้วก็
เออ
เฮ้ยน่ารักอะไปโรงเรียนด้วยกันทุกเช้าเลย
แล้วเราก็คิดว่านี่คือแฟนเรา
ใช่ตอนสมัยก่อนก็จะเรียกแบบพลสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ย
มากลายเป็นเธอน้องคนนั้นที่ฉันได้เคยเจอไม่เหมือนเธอมีต่อไปและฉันก็ให้เธอทั้งใจเด็กคนนั้น
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง One Playground นะคะ แล้วก็สามารถดูคลิปอื่น ๆ ได้ตรงนี้เลยค่ะ